ตามที่ผมเคยพูดไว้นะ ว่าจะมา <coughs> แป๊บหนึ่ง ว่าจะมาเล่นบทบาทนักฆ่ากาลเวลานั่นเอง กดไปเลยเดี๋ยวเดียวนี่แหละเคยเล่นไปแล้วแต่ยังเล่นยากอยู่นะไม่เล่นง่ายนะ แต่ว่ามันปั่นดีเฉยๆนะ แล้วแต่คนชอบเลยนะ
เหี้ย
แต่ของความรู้สึกผมรู้สึกปันๆนะครับ
เที่ยวแต่ชุดนี้จำไม่ได้
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่ที่เวลาผมเล่นตัวนี้ผมจะไม่รีบปิดไฟเลยนะ เพราะเราต้องดื่มน้ำกลับ โอ้ย โดนทหารอ่ะ
มึงจะไปไหนขาว ยีกูเป็นนายอำเภอว่ะ ถ้าไม่เชื่อตาต่อไปมึงจะให้ยิงใครก็บอกแล้วมึงนับไป
เอาใหม่แล้วกัน ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับบทบาทนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่รู้จะได้คลิปไหมนะครับวันนี้
สีแดง
เล่นไม่เป็นเลยนะครับบทนี้ ไว้สำหรับผมผมเล่นนาจาง่ายกว่านะ ค่าการเวลา เนี่ยผมต้องปรับปกติบ้าง คิดว่าน่าจะไม่สมควรแบบบุดปาดบุดปาดอย่างนั้นนะ ใช้เฉพาะจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ อุ้ยอืม
เอาไอ้เขียวไปไอ้เขียวปาดแล้วเดิน
ก็เดี๋ยวจะไม่กดเชื่อมต่อใหม่นะครับ รอรอโดนบทเลย ผมก็ไม่ได้อะไรมากเดี๋ยวผมเอาบัตรเพิ่มนะ
เราก็อยู่กับขาวนะ ไอเรากับขาวอะอยู่ในห้องอบไก่เป็นคนไอสองคนสุดท้าย นอกนั้นเขาวิ่งกันออกไปแล้ว
รับได้ครับมงรับได้ บทไม่ค่อยมีอะไรน่าเล่นรับมงได้ครับ
ผมจะบอกว่า คนที่ไปปิ้งไก่อ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะตอนนี้ชมพูมันตายแค่คนเดียวนะ ผมก็ไม่ได้ไปปิ้งไก่นะเพราะว่า เออเดี๋ยวตลาดเดินมาเปิดไฟก่อน เพราะว่าเริ่มเกมแต่ผมเดินมาเปิดไฟเลยเดินมาห้องไฟคนเดียวนะผมคนเปิดไฟ ไอ้เงินวิ่งตามมาที่หลังไอ้เงินไม่ได้เปิดผมเป็นคนเปิด
เดี๋ยวแววเขียวแล้วนะกล้าไปครับไปเปิดทีไรกูตายทุกทีกูไม่ไปหรอก
ก็อย่างที่บอก นี่แหละ คือคนเล่นไม่เป็นเลยครับก็ ไม่ต้องสื่อสารนะครับผมเพราะว่าเล่นไม่เป็นอันนี้คือจะ พูดยังไงดี ก็เล่นไม่เป็นอะ
หาหรอก เป็นหัวภาษาจะตอนนี้
แค่นี้พอแหละ ก็แต่งชุดไม่โดนสงสัยเฉยๆแหละ เดี๋ยวผมลืมใช้บัตรมาหรือเปล่าวะ ของแท้นะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนใช้บัตรแล้ว <coughs> ตอนนี้ก็ตัดอยู่ในเกมแล้ว <coughs> อืมอันนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะเมื่อกี้เล่นพัสดีนะครับก็เจอไอ้ตัวนี้เหมือนกันไม่ไม่แตะเลยนะครับผมเจอเงินเลย ผมผมมีไมโครสไนเปอร์นะ
เฮ้ยขาวปาดต่อหน้าไม่ได้นะขาว ขาว อยู่อะเกาะเงินอยู่อะผมเป็นฮันนี่อะเกาะเงินอยู่อะ เกาะเงินอยู่อะ
ไอ้ขาวปาดป้าฮันนี่ ถ้าฮันนี่ช่วยแฝงนะผมจะเอาฮันนี่ออกเลยเอาขาวไป
เบาๆหน่อยป้าจะเล่นเกม อ่ากำลังไปเปิดไฟอ่ะไอ้เขียวมันวางอันนั้นไปอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ วาง อะไรวะเขาเรียกว่าวางป้ายอ่ะไอ้เขียววางป้ายไม่ให้ออกอ่ะ
Hunter ครับ ยิงจุกๆเลย
โหวตไอ้ฮันนี่ไปเลย ฮันนี่น่าจะช่วยแฝงอะ โหวตสีม่วงไปโหวตสีม่วงไป
ก่อน กูผิดอะไรวะ บอกกูช่วยแฟนกูช่วยตรงตอนไหน เอ้า ดีๆก็บอกว่ากูช่วยแฟน ช่วยอะไรกูจะไปรู้ใครเป็นแฝง ใครจะไปรู้เขาเป็นแฝงไม่เป็นแฝงกูก็เกาะไปเรื่อย กลัวตายกูเกาะก่อนนะ ไม่ได้เกาะเงินกูเกาะทอง
เอาม่วงไปเอาม่วงไป
ผิดอะไรอ่ะกูฮันนี่ เกาะทองเฉยๆก็ไม่ได้
มึงบอกว่ามึงก่อสีเงิน
พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยจ้ะ
เกาะทอง